สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เรานะคะจะไปเล่นหมาป่าเดียวดายค่ะ เราจะไปยิงหัวคมๆแต่ไม่รู้ว่าจะโดนหัวหรือเปล่านะ โอเคค่ะนั้นเราไปเริ่มกันเลย ซึ่งเราไม่รู้เลยนะคะว่าเราจะยิงโดนหัวหรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วก็แบบนานๆทียิงหัวเนาะ ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ จับเป็นแค่ Desert อุ๊ยเราเลือกปืนด้วยเอา Desert ละกันเอา Desert ละกัน อุ๊ยเปิดเสียงดังไป ลดเสียงก่อนดี อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ไม่เอาเลยนะ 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 ไม่ได้นะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ อยากให้มันโดนหัวไม่ได้ค่ะ มันต้องอัดตัว อัดตัวตลอด ไม่ได้เลยสักแต้ม มันไม่เป็น โอเค ปืนซองก็ได้อยู่ มีหวังที่จะ ยิงหัว ยิงหัวประมาณสิบเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยอะ เต็มร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ อุ๊ย ยังไม่เก่ง โดนยิงหัวตาย ทุกคนเราอาจจะเล่นแบบ เวอร์ๆหน่อยนะ เล่นไม่ค่อยเก่งอะ แต่ตอนซ้อมนี่เก่งจัง ทำไมตอนเล่นแล้วมันไม่เก่งเลยวะ เอาอีกรอบเลย มันเจ็บอ่ะ อ๋อ โอ้โหไม่เอาเลยอะ ปืนอะไรดีทุกคนที่มันยิงหัว นี่ละกัน สไน อาจจะไม่ยิงหัวนะอาจจะไม่โดนหัวก็ได้ เนี่ยเวลายิงสไนเป็นแบบนี้ นะ ยิงมันต้องยิงแบบพื้นที่ ยิงพื้นที่โล่งนะแต่มันไม่มีที่กำบังไปไหนวะอ๋อ มันไปไหนวะ ได้ยินเสียงปืนอยู่เมื่อกี้ ไปไหนวะ อุ๊ยนั่นไง ไม่โดนหัวเลย ใจเย็นๆนะคะพ่อหนุ่ม โอ้ ตาย ทุกคนคือเรายิงไม่โดนเลยยิงโดนแค่นัดเดียวอ่ะ ใช่ปะย้อนกลับไปดูคลิปสิ ยิงโดนแค่นัดเดียว ไม่กันนะ ร้อยห้าสิบครับเจ็บนะเจ็บหนักนะ แต่ แต่มันก็ไม่โดนหัว ทำไมเราเล่นปกติมันไม่โดนหัวกันเนี่ย คือโดนหัวศูนย์นะครับ เป็นไงเก่งไหมล่ะโดนหัวศูนย์นะ โอ้เรายังไม่ได้ปรับปุ่มไอวอลเลยนะ ขี้เกียจปรับ แล้วเราก็ไม่ได้เข้าโซนนานเอ้ยดีเซอร์ เอ็ม ห้าร้อยก็ยิงได้อยู่นะ เอ็ม ห้าร้อย ไม่ไปดิ ทุกคน ทุกคนสรุปคือไม่โดนหัวเลยเออโห อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราต่อให้ก็ได้อ่ะต่อให้ อ่ะต่อให้แบบแกล้งยิงไม่โดนนะกันนะ เกมมันจะได้ ไม่จบไม่ได้จบไวอ้าว ดูเหมือนบอทเลยไม่ดูเหมือนบอทเลย เราก็ทำแบบยิงแต่ยิงไม่โดนอันนี้แค่ทำนะไม่ใช่จริงจริงนะ เบลอไปหมดแล้วเอ้าทำไมไม่กดวิ่งมา เดินเหมือนบอทค่ะ ไม่ใช่เหมือนคน ไหนนะอุ๊ยเป็นไรทำไมชอบเดินแล้วก็กระโดด ลืมว่าจะยิงไม่โดน เราก็แบบ ออกนอกวง ไปออกนอกวงเพื่อฆ่าตัวเองตายไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ทุกคนแล้วว่าเราไปเล่นแรงกันดีกว่า นะคะไปเล่นแรงกันดีกว่าเนาะ เราจะไป เล่นแรงหนึ่งตาพอนะหนึ่งตา อืมแป๊บหนึ่งนะ เราว่าจะไปดันให้มันขึ้นไดมอนด์หนึ่ง มันแต้ม สี่สิบสี่นะคะ โอ้ก็ถือว่าแบบแต้มเยอะนะ ไป ไปเริ่มกันเลย โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้ของอะไรมั่งเนี่ย อุ้ยเราอยากได้ของที่เราอยากได้พอดี สร้างห้องนะคะ อยากได้แบบสร้างห้องไม่ใช่อะไรหรอก อยากได้แบบสร้างห้อง ก็ดูดิอะไรหรอก็ดู ไม่สวยอะ ไปไปดันแรงกันเราจะแบบ ชอบแบบไปแบบเดี่ยวไม่ชอบสุ่มแต่วันนี้ก็คือมันไม่มีคนที่เราอยากเล่นด้วยเลยเขาไม่ออนนะคะเขาไม่ออนกัน เราเล่นกับเขาไปแล้วไงตอนเช้าเขาก็เลยไม่ออนอะไรประมาณนี้ แต่ว่า เราจะไปเล่นแบบสุ่มแล้วจะเจอใครคะไปดูกัน มามามาสามสอง หนึ่งอ้าวทำไมมันยิงเด่นเหมือนกันไม่ได้ เจอใครมั่งเนี่ยโอ้ ตายแล้วเนี่ย ไม่รู้จัก นี่พี่เจเจคนดังกำลังรีวิว ไปอีกเนี่ยครับ อีกคนนึงไปไหนข้างในอุ้ย คนนี้น่าจะจึงอยู่อุ้ยเขาทำอะไรกันวะเนี่ย แต่งตัวเหมือนกันน่ะ นัดกันปะเนี่ย เราว่านัดแหละ ไม่น่าจะแต่งตัวเหมือนกันขนาดนี้นะทุกคน ไปโอเค จับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
สวรรค์
สู้อย่างมีสไตล์
เอ้า อีกคนนึงหายไปไหนอะ หลุดไปไหนหรือเปล่า ตรงไหนเพื่อนไปตรงไหน โอ้โห อยากลงหาดเดียวตรงนี้ก็เลยตามเพื่อนไป เวลาเราลงคนเดียว ชอบตายคนแรก อุ้ยอยากลงสุสานน่ะ ไม่เป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยดู ลงสุสาน ไป ไปบ้านอื่นก่อนเดี๋ยวไปแย่งฟาร์มของกัน วิ่งแล้วจ้า หาปืนก่อน อุ๊ย ว้าย มัน ไม่ได้ อืมค้างเนี่ยไม่รู้เป็นไร ได้แล้วยัง เมื่อกี้กำลังจะพูดอยู่ว่าไม่ได้ปืน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเพื่อนมีตัวเพื่อนมีตัวของยังไม่พร้อม ให้เพื่อนตายไปเถอะ เราจะไม่รู้ช่วยเพื่อนนะคะ เราจะหาว่าเราไม่เก่งอุ๊ย มีตัวมีตัว ข้างล่างคือเดือดจัดนะบอกเลย เฮ้ย โอ้ไม่น่าเลย ตายคนแรกนะคะ สุดท้าย โห มันไม่มีใครขึ้นไปข้างบนกับเราเลย แล้วเน็ตมันก็ยิ่งแบบ ค้างๆอยู่ด้วย เขาจะมาชุบเราไหม ช่วยด้วยเชียร์อุ๊ย ตอนแรกคนเห็นไปกี่อะไรตรงนี้อุ๊ย มีตัว ทำไมไม่ซ้ำทีเด้ สวยมาชุบเพื่อนมาชุบเพื่อน มาชุบเพื่อน จะเข้าไปทำไมข้างในมีคนอีกเหรอ โอเคมีคนอยู่จริงๆด้วย ดีแล้ว เอ้า เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เพื่อนปั๊มยาแล้วไม่ใช่เหรอ ไปกั้นเพื่อนเขาเขาจะเขา ไอ้กิ่งไม้ตรงนั้นปะ กิ่งไม้ที่มันอยู่ตรงรั้วข้างบนอันเนี้ย ข้างบนเขาอะ ใช่ ก็นึกว่าคนตอนแรก ไปช่วยเพื่อนก่อน เราเราจะปล่อยเพื่อนตายแบบนี้ไม่ได้ เพื่อนฆ่าเสร็จแล้วเหรอ โอเค โอเคหรือว่ามันยังไม่ตาย เราว่ายังไม่ตาย เพราะว่าเพิ่งจะฆ่าได้แค่คิวเดียว อีกไปแล้วมั้ง ทำไมไม่ใช่ไม่มีคนมาชุบเรา อยากให้มันมีคนมาชุบเราจังเลย ไม่มีคนมาชุบเรา อุ๊ย เพื่อนเราถามหน่อยทำไมเพื่อนมันโง่ขนาดนี้ทำไมไม่มี โอกาสยิงมีตั้งเยอะทำไมไม่ยิงเออเราอยากพูดเดี๋ยวเราอยากพูดเราตายแล้ว ทำไมไม่ไปช่วยเพื่อนยิงล่ะมานอนทำไมล่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เพื่อนจะชุบเรา กดเยี่ยมไปหนึ่งแล้วเพื่อนยิงอะไรไหม เราไปลงตรงเพื่อนดีกว่าถึงแม้นะคะมันจะเดือดนะอุ๊ย พูดอยู่นะจ๊ะ ถึงแม้มันจะเดือด แต่ว่ามันก็มีศพเยอะ เจ็บมาหนักเจ็บหนัก เข้ามาเด้อ ใครจะไปชุบเรา เพื่อนชุบก่อนเพื่อนชุบขอบคุณครับ ไปลงแถวๆเพื่อนแล้วกัน โหเห็นจากสีแดงแล้วมันไม่น่าจะ บ้านไม้ได้ไหม ไปเอาศพดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเห็นคนเห็นคน วิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า ยิงมายิงมาทำไมเพื่อนตาย โอ้โห มันก็ต้องไปช่วยเพื่อนหน่อย เฮ้ย โอ้เลยเหรอ โอ้โเหลือเราคนเดียวนะคะในที่สุดก็เหลือเราคนเดียว เองเดี๋ยวดูซิมันมีอะไรบ้าง ไม่ได้ว่ะ เสียดายจัง หาอีกหนึ่งร้อยก็ชุบได้แค่คนเดียวอยู่ดีป่ะ เอาดีๆไม่ชุบดีกว่า แล้วเน็ตมันก็เป็นไรไม่รู้นะ ค้างโคตร เฮ้ยทำไมเน็ตมันแบบ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยเน็ตมันก็ยิ่งสแตทอยู่ไหม จะทำยังไงดีน้อย เราโดนเพื่อนว่าอีกแล้ว เล่นไม่เก่งอะไรประมาณนี้ อุ๊ย บวกสี่ก็ถือว่าบวกอะเนาะ ค่าได้หนึ่งคิวครับพอ มันค่าได้หนึ่งคิว ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เราว่า ไปเล่น เอิมอุ๊ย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  มือเผลอ ไปเล่นสี่วิสี่จัดอันดับดีกว่า ไปเล่นสี่วิสี่กันนะคะทุกคน ไปเล่นสี่วิสี่ เน็ตมันแบบ เน็ตมันขึ้นสแตนอะ เน็ตอย่างแหละ เล่นสี่วิสี่ดีกว่าเนาะ ชนะแล้วยี่สิบสี่ดา
I will ensure the Yagami name lives on.
มีคนแรงแพ้แค่สองคนเอง เกือบซื้อปืนไม่ทันและเกือบซื้อปืนไม่ทันแค่เกือบแค่เกือบ เอ็ม ห้าร้อยครับผมเพื่อน ทำไรเดี๋ยวก็โดนยิงหัว คือ เอ็ม ห้าร้อยมันก็สี่นะ ตัวเน็ตมันก็ยิ่งแบบแหลกๆอยู่ แต่แล้วเพื่อนแตกสองคน
First blood.
เหลือสองคนนะคะวิ
Double kill.
ไม่ไหวโอ้ โอ้โห ไม่ไหวมั้งเพื่อน เพื่อนแบบ เพื่อนไม่ได้ซื้อปืนด้วยไง จบเลยจบเลย โอเค ต่อไปซื้อปืนอะไรดี ซื้อปืนนี้แล้วกันหนูชอบเล่นปืนนี้อ้าว ทุกคนลืมเอา skin มาจบแล้วครับ ลืมเอา skin มาไม่เป็นไร เล่นแบบไม่มี skin ก็ชนะได้ใช่ไหมเล่นแบบไม่มี skin ก็ชนะได้ แต่บางครั้งเราอาจจะพลาดแล้วเราก็แพ้ เออ ก็แพ้ไป เห็นไหมเวลาเราแพ้มันจะขึ้นว่าย่อยยับเยยย่อยยับ เฮ้ย ใครยิงตัวอื่นวะ แม่ ยิง จังเลย
Double kill.
เออเห็นไหมเพื่อนไม่ได้สักคิว ทำไมไม่ชนะทุกคน อืมเป็นไร หัวร้อนอยู่ เนี่ยมันรักรัก อะไร ชอบ ขวางทาง แบบ สี่สี่แล้วแบบมันตกไป มันชอบมีคนเอาเลขเก้าเก้าเมื่อกี้เลขเก้าเก้า ต้องหยุดอยู่นิ่งๆก่อน เนี่ยรับสิก่อนนะ อย่ามีใครตามมานะมีคนตามมาเวลาเราเห็นศัตรูก็รัด เออ เราไม่เห็นใครดู ดูบนฟ้านะ เป็นนะ โดดลง ต้องกดปืนก่อน ลงก่อน สี่สี่นะตอนนี้ ก็สี่สี่
First blood. Triple kill.
อ่ะ ลายหายไปเลย ไม่ใจเลยแต่ เนี่ยมันอะไร หมูป่า ไป แบบ แบบไปดีกว่า สร้างมันเถอะ โอ๊ย บังทำไมวะ ทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ กำลังพูดอยู่เพื่อน ปุ้งปุ้ง เนี่ยมันรัดอีกแล้วเป็นอะไรนักหนาวะไม่อยู่แม่งเลยนะ แม่งมีแต่คนรัด
First blood.
ว่า เวน รัดทำไมนักหนาก่อนตีเจ็บแล้วก็มาตีเจ็บแล้วก็มา อะไร ตาย
Thanks.
เอาสมน้ำหน้าตายวง พูดเลย ตายวง เอ้า เป็นไรอีกเนี่ย ค้างนะคะทุกคน มันค้างมันก็ชอบโผล่มาหน้าอื่นไง เน็ตไม่ดีเน็ตกาก ยกเลิกก่อน ยกเลิกหนูบอกว่าหนูจะยกเลิกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยมันเริ่มเกมแล้วเนี่ย พอเถอะ ดีนะที่เมื่อกี้ชนะ เนี่ยเน็ตเป็นไรน่ะ ทุกคนเน็ตเป็นไรไม่รู้ ค้างไปแล้วเนี่ย เน็ตค้างเน็ตอย่างกากกากกาก ก็คือ ตอนนี้นะคะ เน็ตเป็นไรไม่รู้ เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีทุกคนเมื่อกี้ขอโทษเน็ตเป็นไรไม่รู้ เอ้า กูมาไม่ทันอีกแล้ว ไม่รู้ สี่ตา โอเคนะคะสำหรับแค่ วันนี้นะคะก็ขอจบลงไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย